สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักครับ อาหารสมองกับ The BookTeller ในตอนนี้ จะชวนคุณมาคุยกันถึงเรื่องจิตจิตกันอีกแล้ว กับจิตวิทยาว่าด้วยกลอุบายของสมอง ซึ่งผมได้รวบรวมเทคนิคทางจิตวิทยาครับ ที่เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยเทคนิคเหล่านี้จะเกี่ยวข้องกับการทำงานของระบบสมอง ไม่ว่าจะเป็นการคิดการตัดสินใจไปจนถึงการจดจำแต่ละเทคนิคนั้นนำมาใช้ได้ง่ายๆ ฟังได้ใจความ ติดตามในตอนนี้ได้เลยครับ หากเราพูดถึงกลอุบายของสมองด้านการคิด หนังสือที่ชื่อว่า Thinking Fast and Slow เล่มหนาๆเล่มนั้นเอง ใครได้อ่านแล้วอ่านจบยกมือขึ้นหน่อยนะครับ สุดยอดจริงๆ หนังสือเล่มนั้นเขาบอกไว้ว่ากระบวนการคิดของสมองมีอยู่สองระบบ นั่นคือการคิดแบบอัตโนมัติ และการคิดแบบพยายาม หรือพูดง่ายๆก็คือการคิดเร็วตามอารมณ์สัญชาตญาณกับการคิดช้าโดยใช้หลักการของเหตุผลนั่นเองครับ ส่วนใหญ่สมองคนเรามักจะขี้เกียจไม่อยากทำงานหนัก หรือใช้ความคิดเยอะ ขี้เกียจคิดอะไรที่ยุ่งยาก สมองจึงชอบตัดสินใจอะไรไปตามอารมณ์และสัญชาตญาณมากกว่า ดังนั้นครับ เทคนิคทางจิตวิทยาโดยใช้กลอุบายของสมองในข้อที่หนึ่ง ในเทคนิคนี้บอกว่าหากเราอยากจะโน้มน้าวให้คนอื่นตัดสินใจในเรื่องใดก็ตามได้อย่างรวดเร็ว ก็จงทำให้การคิดเป็นเรื่องง่ายๆ หรือทำให้แทบไม่ต้องคิด แต่หากเราอยากให้คนอื่นคิดอย่างรอบคอบมากขึ้น จงทำให้การคิดนั้นเป็นเรื่องที่ยากและซับซ้อนมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น หากเราอยากถามแฟนเราว่าจะไปดูหนังเรื่องไหนดีนะตัวเอง แต่เราไม่อยากให้แฟนใช้ความคิดเยอะ เราก็เสนอตัวเลือกให้เขาไปเลย ตัวตัวเราจะไปดู The Creator หรือจะไปดู The Nun ดีนะ แต่หากเราอยากจะให้แฟนใช้ความคิดหน่อย เราอาจจะถามเขาไปว่า ตัวตัวดูหนังเรื่องอะไรดีนะ ที่มันจะคุ้มค่ากับเงินค่าตั๋วน่ะ แหมพอพูดเรื่องมันนี่มันนี่เรื่องเงิน สมองคิดหนักเลยสินะ ก็ยกตัวอย่างกันขำๆนะครับ ลองนำไปปรับใช้ดู ต่อมาเทคนิคที่สองครับ เหมาะสำหรับคนที่อาจจะทำอาชีพเป็นครู เป็นนักขาย เป็นวิทยากร เป็นนักเรียนนักศึกษา ที่เกี่ยวข้องกับการนำเสนองานหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ เทคนิคนี้เขาบอกว่า เมื่อต้องการให้คนฟังเข้าใจสิ่งที่คุณพูดได้ดีที่สุด คุณต้องจัดให้มีเวลาพักเบรกอย่างน้อยทุกๆ ยี่สิบ นาที เพราะสมองของคนเราจะมีสมาธิหรือการจดจ่อที่ลดน้อยลงเมื่อเวลาผ่านไป ยิ่งหากมันเป็นการนั่งฟังนั่งดูอะไรที่มันเป็นวิชาการ เป็นทางการหรือมีรายละเอียดเยอะๆ และคนพูดคนนำเสนอก็บ้าไมค์บ้าน้ำลาย พูดซะยาวเหยียดติดต่อกันเป็นชั่วโมงเลย แบบนี้ก็จะมีแนวโน้มว่าคนฟังก็จะหลับปุ๋ยหรือไม่มีสมาธิที่ดีพอที่จะตั้งใจฟังเราได้ ดังนั้นครับถ้าเราต้องการให้คนเรียนรู้จดจำและให้ความสนใจในสิ่งที่เรานำเสนอหรือสิ่งที่เรากำลังพูดเราควรแบ่งเรื่องที่จะพูดออกเป็นช่วงๆช่วงละไม่เกิน ยี่สิบ นาทีเพราะสมองของคนนั้นต้องการหยุดพักหรือเปลี่ยนโหมดสมองทุกๆ ยี่สิบ นาทีนั่นเองครับ โดยการหยุดพักหรือเปลี่ยนโหมดสมองอาจจะเป็นการกระตุ้นคนฟังด้วยการเล่าเรื่องตลกที่ออกนอกเรื่องสักหน่อยอาจจะเป็นการพักทานขนมพักยืดเส้นยืดสายหรือเป็นการสาธิตต่างๆหรือเปิดวิดีโอให้ดู ประเด็นในเรื่องนี้ก็คืออย่าพูดอะไรที่มันยืดยาวเกินไปโดยไม่หยุดพักกันเลยนะครับเมื่อเราพูดครบ ยี่สิบ นาทีไปแล้วทำยังไงก็ได้ให้สมองของคนฟังนั้นได้เปลี่ยนโหมดสักพักแล้วค่อยกลับมาพูดเรื่องเดิมต่อ แบบนี้จะทำให้ผู้คนมีสมาธิและให้ความสนใจเราได้มากกว่านั่นเองครับ ถัดมาเทคนิคที่สามครับเมื่อคุณต้องการให้คนมองว่าคุณเป็นคนฉลาดน่าเชื่อถือหรือเมื่อคุณต้องการชี้ให้เห็นถึงประเด็นสำคัญให้คุณใช้คำพูดที่มีคำคล้องจอง เพราะการพูดด้วยคำคล้องจองนั้นมันช่างไพเราะสนอหูเหลือเกินมันไพเราะมากกว่าการพูดที่ไม่ปฏิปต่อกันไม่สอดคล้องกันเวลาที่อยากจะดูดีมีราคาดูน่าเชื่อถือเอาก็ลองเอาคำคล้องจองมาเรียบเรียงอยู่ในถ้อยคำที่เราจะพูดหรือสื่อออกไปกับอีกฝ่ายดูนะครับ เช่นแบบว่าฝนตกพรำพรำแม่ดำกลางร่มแกเดินก้มก้มอยู่ข้างกำแพงประเดี๋ยวแดดออกแกบอกพ่อแดงฉันไม่มีแรงหุบร่มให้ทีว้าย วิชาภาษาไทยก็มานะครับตอนเรียนนี้ผมได้เกรดหนึ่งเองนะครับดีสุดน่าจะได้เกรดสอง แหม ถ้าครูได้ฟังแล้วก็คงภูมิใจในตัวลูกศิษย์คนนี้มากเลยนะครับ ก็นำเทคนิคนี้ไปปรับใช้ตามกาลเทศะนะครับ ต่อมาเทคนิคที่สี่ครับเทคนิคนี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังจะคิดชื่อสินค้าของตนเองคิดชื่อร้านคิดชื่อช่อง YouTube หรือพอดแคสต์ของตัวเองเอาชื่ออะไรดีนะคิดไม่ออกเลยก็ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะครับหากอยากให้คนอื่นมองว่าคุณน่าเชื่อถือน่าสนใจคุณต้องเลือกชื่อสินค้าหรือบริการที่สามารถจำและออกเสียงได้ง่าย คุณฟังลองสังเกตแบรนด์ระดับโลกหรือแบบอินฟลูเอนเซอร์ดูนะครับแต่ละแบรนด์แต่ละคนจะเลือกใช้ชื่อที่ผู้คนนั้นจะจดจำและอ่านออกเสียงได้ง่ายชื่อไม่ยาวจนเกินไป ซึ่งมีงานวิจัยที่แสดงให้เห็นว่าผู้คนจะเชื่อว่าผู้อื่นนั้นน่าเชื่อถือมากขึ้นหากพวกเขามีชื่อที่สามารถจดจำและออกเสียงได้ง่ายๆก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับแต่เอ๊ะชื่อ The BookTeller นี่ก็จำและออกเสียงง่ายเหมือนกันนะครับ เรามาต่อกันที่เทคนิคที่ห้าของจิตวิทยาด้านสมองครับ เทคนิคนี้บอกว่าเมื่อคุณต้องการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ หรือพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาได้อย่างเต็มที่ จงหาเวลาให้ตัวเองใจลอย แน่นอนว่าเวลาที่คนเราจะตั้งใจแก้ปัญหาอะไรสักเรื่องหนึ่ง สมองส่วนเหตุผลก็จะทำงานอย่างเต็มที่ แต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้าปัญหานั้นต้องอาศัยการคิดนอกกรอบ เราจำเป็นต้องพาปัญหานั้นออกจากจิตใต้สำนึกของเราสักครู่หนึ่ง ด้วยการทำอะไรที่ดูไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรากำลังคิดอยู่ เช่น เราจะคิดแก้ปัญหาของโปรเจกต์งานสำคัญ คิดไปคิดมารู้สึกหัวตันมึนตึ๊บไปหมด ก็อย่าฝืนนะครับ ลองปล่อยให้ตัวเองใจลอยสักพัก อย่างเช่นการออกไปเดินเล่นไปอาบน้ำหรือไปนอนหลับตา เมื่อเราเปิดโอกาสให้ตัวเองทำแบบนี้แบบไม่ต้องคิดมาก ปล่อยมันไว้อย่างนั้นสักพัก หลังจากที่คิดแก้ปัญหาหนักๆไม่ออก สมองส่วนไร้สำนึกก็จะเข้ามาทำหน้าที่แทน เราจึงสามารถเชื่อมโยงข้อมูลใหม่ๆ ผ่านกระบวนการจิตไร้สำนึกได้ เทคนิคนี้ครับได้รับความนิยมจากอัจฉริยะหัวกะทิทั้งหลาย ที่หากพวกเขาคิดอะไรไม่ออก ก็จะออกไปเดินเล่นสักหน่อย หรือก็งีบหลับไปก่อน แล้วจู่ๆก็จะปิ๊งไอเดียขึ้นมาทันที ต่อมาเทคนิคที่หกเขาบอกว่า หากอยากจะเป็นคนสำคัญในสายตาเธอ คุณต้องถือของหนักๆ มีงานวิจัยหนึ่งครับที่ให้ผู้สมัครงานยื่นเรซูเม่ให้กับกรรมการผู้ให้สัมภาษณ์ สาม แบบ สาม สไตล์ ผู้สมัครคนที่หนึ่งยื่นเรซูเม่ที่พิมพ์ลงบนกระดาษ เอ สี่ บางๆ ตามปกติ ผู้สมัครคนที่สองยื่นเรซูเม่ที่พิมพ์ลงบนกระดาษเหมือนกับผู้สมัครคนแรก แต่หนีบมันไว้กับกระดานรองที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบา ส่วนผู้สมัครคนที่สามครับยื่นเรซูเม่เหมือนกับคนที่หนึ่งและคนที่สองเลย แต่เขาหนีบกระดาษเรซูเม่ไว้กับกระดานรองที่มีน้ำหนักมากกว่า จากนั้นครับผู้วิจัยจึงให้กรรมการทำการให้คะแนนว่าผู้สมัครคนไหนสมควรจะได้รับงานไป ผลปรากฏว่ากรรมการทุกคนเทใจให้คะแนนกับผู้สมัครคนที่สามที่หนีบเรซูเม่ไว้กับกระดานรองที่หนัก ซึ่งเหตุผลในเรื่องนี้ก็คือว่าเมื่อกรรมการผู้สัมภาษณ์ได้ถือกระดาษเรซูเม่ที่หนีบไว้กับกระดานที่มีน้ำหนักทำให้เรซูเม่ของผู้สมัครคนนั้นดูมีความสำคัญดูน่าสนใจดูน่าเชื่อถือและดูมีน้ำหนักมากขึ้นมันดูดีกว่าคนที่ส่งเป็นกระดาษแผ่นบางๆไปให้ ซึ่งปรากฏการณ์นี้เราเรียกมันว่าการรับรู้โดยร่างกายครับซึ่งไม่ใช่แค่ไว้เป็นวิธีที่เราตีความแนวคิดเรื่องของน้ำหนักเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการตัดสินหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับการรู้สึกที่เกิดจากการสัมผัสพูดง่ายๆก็คือคนเราจะถูกชักจูงได้ง่ายขึ้นจากสิ่งที่เราได้สัมผัส ปรากฏการณ์นี้จึงต่อมาด้วยเทคนิคที่เจ็ดครับ เมื่อคุณต้องการให้คนมีปฏิสัมพันธ์กับคุณอย่างราบรื่นและยืดหยุ่นยุนหยวนกันนะ ให้คุณใช้วัสดุนุ่มๆ หรือผ้าเนื้อลื่น เช่นเวลาที่เราจะคุยเรื่องสำคัญกับใครก็ลองพาเขาไปนั่งที่โซฟานุ่มๆ อย่าไปนั่งที่โซฟาเนื้อหยาบ หรือเก้าอี้เนื้อแข็ง งานวิจัยบอกว่าเมื่อคนเราได้สัมผัสวัตถุหยาบๆแข็งๆ จะทำให้คนเรามีแนวโน้มที่จะประเมินว่าการพูดคุยการเจรจานั้นมันตึงเครียดและเข้มงวดจนไม่อยากคุยแบบสบายๆนั่นเองครับ และความรู้สึกที่เกิดจากการสัมผัสนี้ยังต่อมาที่เทคนิคทางจิตวิทยาในข้อที่แปดที่เขาบอกว่าเมื่อคุณต้องการให้คนตอบสนองกับคุณอย่างเป็นมิตรอย่าให้เขาถือเครื่องดื่มที่มีความเย็นไว้ในมือแต่ให้หาเครื่องดื่มร้อนๆอุ่นๆสักแก้วให้เขาถือแทน งานวิจัยหนึ่งบอกว่าเมื่อคนเราได้ถือแก้วอุ่นๆไว้ในมือเช่นแก้วกาแฟหอมๆอุ่นๆผู้คนจะตัดสินว่าคนที่พวกเขากำลังมีปฏิสัมพันธ์ด้วยนั้นมีความเป็นมิตรมากกว่าตอนที่พวกเขานั้นถือแก้วน้ำเย็นๆอ้าวเรื่องนี้ก็เป็นไปได้เลยครับคุณฟังครับความรู้สึกที่แบบอบอุ่นกับความรู้สึกที่เย็นชา ก็นำความรู้สึกที่เกิดจากการสัมผัสนี้ไปปรับใช้ดูนะครับเช่นในห้องประชุมอาจจะเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์นุ่มๆแทนเก้าอี้แข็งๆดูหรือเมื่อลูกค้าหรือแขกคนสำคัญมาหาเราเราอาจจะเตรียมกาแฟชงชาร้อนๆสักแก้วให้พวกเขาสัมผัสความอบอุ่นก่อนที่จะได้พูดคุยกัน ต่อมาเทคนิคที่เก้าครับหากอยากให้คนลงมือทำตามที่พูดให้เขาตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันจะทำได้ไหม คุณฟังคิดว่าระหว่างการที่เราบอกกับตัวเองว่าฉันจะตั้งใจออกกำลังกายสามครั้งต่อสัปดาห์กับการตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันจะตั้งใจออกกำลังกายสามครั้งต่อสัปดาห์ได้ไหม แบบไหนจะมีแนวโน้มให้เราลงมือทำมากกว่ากันครับ ผลงานวิจัยในเรื่องนี้บอกว่าเมื่อคนเราแสดงความตั้งใจด้วยประโยคคำถามกับตัวเองคนเราจะมีแนวโน้มที่จะทำพฤติกรรมนั้นๆให้สำเร็จลุล่วงได้จริงๆเพราะเมื่อคนเราตั้งคำถามกับตัวเองมันจะกระตุ้นให้เรานั้นมีแรงจูงใจภายในและมีแนวโน้มที่จะพยายามทำให้สำเร็จได้นั่นเองครับ แบบนี้ผมต้องขอลองกับตัวเองหน่อยเลยครับฉันจะลดน้ำหนักลงสามกิโลภายในสองเดือนได้ไหม คุณฟังว่าผมจะทำได้ไหมครับแต่ที่แน่ๆนะนายต้องหยุดกินขนมหลังสองทุ่มให้ได้ก่อน และเทคนิคจิตวิทยาข้อที่สิบของตอนนี้ครับ หากอยากเข้าไปนั่งในใจคนให้เลือกใช้เรื่องราวที่เรียบง่ายและสอดคล้องกับวิถีชีวิตประจำวันของพวกเขา เทคนิคนี้เราสามารถนำไปปรับใช้กับการสร้างความสัมพันธ์ให้กับลูกค้าใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆหรือนักเรียนของเราหรือกลุ่มคนที่เราจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ด้วย ให้เราใช้ความเรียบง่ายในการสนทนาการพูดคุยหรือการนำเสนอผลงาน ไม่ต้องบ้าวิชาไม่ต้องใช้ศัพท์แสงมากมาย เอาแบบที่คนอื่นเขาสามารถเข้าถึงได้ง่าย เข้าใจเราได้ง่าย และที่สำคัญก็คือเราควรรู้จักว่ากลุ่มคนที่เราจะมีปฏิสัมพันธ์ด้วยนั้น พวกเขามีวิถีชีวิต มีไลฟ์สไตล์อย่างไร หรือพวกเขากำลังสนใจเรื่องอะไรอยู่ หากเราเลือกใช้ความเรียบง่ายและความเป็นกันเองแบบนี้ครับ จะส่งผลให้สมองด้านการคิดแบบอัตโนมัติ หรือการคิดเร็วนั้นชอบได้ เมื่อสมองของผู้คนนั้นแฮปปี้ก็จะมีแนวโน้มว่าผู้คนนั้นจะชอบในสิ่งที่เรากำลังมอบให้กับพวกเขานั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เป็น สิบ เทคนิคทางจิตวิทยาง่ายๆ โดยใช้กลอุบายด้านสมองเพื่อการคิดและตัดสินใจที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันครับ ผมขอสรุปสั้นๆให้ฟังนะครับ เทคนิคข้อที่หนึ่ง หากคุณอยากจะโน้มน้าวให้คนอื่นตัดสินใจในเรื่องใดก็ตามได้อย่างรวดเร็ว จงทำให้การคิดนั้นเป็นเรื่องง่าย แต่หากคุณอยากให้คนอื่นตัดสินใจอย่างรอบคอบ จงทำให้การคิดนั้นเป็นเรื่องยากและซับซ้อนมากยิ่งขึ้น สอง ครับ เมื่อต้องการให้คนฟังเข้าใจสิ่งที่คุณพูดได้ดีที่สุด คุณต้องจัดให้มีเวลาพักเบรกอย่างน้อยทุกๆ ยี่สิบ นาที เพราะสมองของคนเราจะมีสมาธิหรือการจดจ่อที่น้อยลงเมื่อเวลาผ่านไป สาม เมื่อต้องการให้คนมองว่าคุณเป็นคนฉลาดน่าเชื่อถือ หรือเมื่อคุณต้องการชี้ให้เห็นถึงประเด็นสำคัญ ให้ใช้คำพูดที่มีคำคล้องจอง สี่ หากอยากให้คนอื่นมองว่าคุณน่าเชื่อถือ คุณต้องเลือกชื่อสินค้าหรือบริการที่สามารถจำและออกเสียงได้ง่าย ห้า เมื่อต้องการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ หรือพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาอย่างเต็มที่ จงหาเวลาให้ตัวเองใจลอย เช่นออกไปเดินเล่น ไปอาบน้ำหรืองีบหลับสักครู่ หก หากอยากจะเป็นคนสำคัญในสายตาใคร คุณต้องถือของหนักๆ เจ็ด ครับ เมื่อต้องการให้คนมีปฏิสัมพันธ์กับคุณอย่างราบรื่นและยืดหยุ่น ให้คุณใช้วัสดุนุ่มๆ หรือผ้าเนื้อลื่น แปด เมื่อต้องการให้คนตอบสนองกับคุณอย่างเป็นมิตร อย่าให้เขาถือเครื่องดื่มที่มีความเย็นไว้ในมือ เก้า หากอยากให้คนลงมือทำตามที่พูด ให้เขาตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันจะทำได้หรือไม่ และ สิบ ครับ ถ้าอยากเข้าไปนั่งในใจคน จงเลือกใช้เรื่องราวที่เรียบง่าย และสอดคล้องกับวิถีชีวิตประจำวันของพวกเขาครับ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับคุณฟังครับ ได้ผลอย่างไรหรือมีเทคนิคไหนแนะนำก็คอมเมนต์บอกกันได้ เนื้อหาจิตวิทยาย่อยง่ายฟังเพลินแบบนี้ยังมีอีกหลายตอนนะครับ ลองแวะเข้าไปกดฟังกดดูกันได้ในหน้าช่อง The BookTeller นะครับ และพบกันใหม่กับสาระดีๆบันเทิงสมองฟื้นฟูจิตใจจากหนังสือน่าอ่านและบทความดีๆได้ในครั้งหน้า สวัสดีครับ